ตรวิ่ง80 เมตร
ตุ้งดัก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 เด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งไปแล้วหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อังเปา เฮ้ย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 อย่าปาดหน้าเพื่อนนะอย่าไปชนมันนะเฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินน้ำเงินอย่าไปชนมันนะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโคตรเร็วเลยโอ้โห หันแล้วหันหันไม่ใช่หันปีนเร็วหันปีนหันปีนหันปีนโอ้ครูจับได้ เร็วไปแล้ว โอ้โห เร็วโอ้โห
ต่อไปวิ่ง100 เมตร 100 เมตรนะคะโอ้โห
ไป เร็วไปเร็วแซงอย่าไปเบียดต่อนะไปเร็วแซง
หน้าตั้งเลยหน้าตั้งเลยหน้าตั้งเลย
แซงโอ้โห เจ๊ประชาต้องมีอย่างเดียวไม่พอต้องบอกว่าไปด้วยไทยแลนด์ไปแล้ว เร็วเร็ว ยกก้นขึ้นไม่ให้ยกมือขึ้น <laughs> คุณยกก้นขึ้น เร็วเร็วความเร็วไปแล้วโอ้ยลูกกูล้มยังไปต่อ รองเท้าคู่ใหญ่นี่แหละเป็นเหตุสังเกตได้ เร็วนะนะเร็วนะนะสับมือเร็ว เร็วสบายโอ้โห แล้วทำเร็วขาสั้นสับให้ไว เร็วโอ้โห เร็วอินเมนบอกให้ยายใส่ยากางเกงให้ด้วยนะหลุดจากแล้ว ไป เร็วให้สี เสื้อเหมือนกันใครไปต่อได้ไหมแล้ววิ่งแล้วฟ้าใสวิ่ง เร็ว วิ่งไปให้เพื่อนตัวเอง เพื่อนตัวเองอยู่ไหน วิ่ง
เร็ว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 
เร็ ว เร็ วคุณพลถือเคียงไปนู่นเลยคุณพลถอยหลังไป มาแล้ว เร็ว โค้งนู่นจ้า
เร็ว
เร็วให้เริ่ม แล้ว เย้ ไป
อ้าววิ่งผ่าน
เร็วสีโพ
เด็กอนุบาลวิ่งผ่านน้องอนุบาล
ใจจะขาดแล้วคุณครูมาวิ่งหน่อย โอ้ยพบแล้วพบรอไม้2 วันแล้วพบวิ่งเอาวิ่งดูตัวเองอีกโอ้ยประคำน้อย เนี่ยรัดไปในห้องน้องเร็วสีตัวเองอยู่ไหนพี่เลน ให้ไม้สีอื่นไปแล้วเนี่ยเขียวเหลืองมาแล้วเขียวเหลืองเขียวเขียว
เร็ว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 
ไปสีเขียวแซงสีแดงมาเร็ว เดิน เดินเร็วเดิน เร็วอย่าตัดลูกอันตราย ไปแล้ว ไป เอาไปให้เพื่อนสีตัวเองเร็วอ้าวโกนมา ไปหินเร็วหิน เร็ววิ่งตามช่องไปเร็ว เร็ว เร็วมาแล้ว มา อาชีเร็วเร็วสีส้มแล้วสีเขียวสีชมพู ครูจับเรียบวิ่งเร็วเส้นชัยไปแล้ว วิ่งเร็วหันปีดเร็วหันปีดมันหนักกางเกงหรือเปล่าให้สบายสบายวิ่ง เร็ว เร็วสีส้มสู้เขาแล้วนานาวิ่ง เร็วเขาทิพย์เตรียมรับมาแล้วเขาทิพย์ สีส้มหยุดทำไม สีส้มทำไมไม่วิ่งมา ครูอ๋อ มั่วแล้วจ้า <laughs> เอาไป ตังก้าขี้โกง ไป ฮัตเบรกแล้วมันเอาอะไรใส่ในกระเป๋า แค่เกงอย่างเดียวก็หนักพอแล้วแล้วเอาไม้ให้สมายไปวิ่งเร็ว เร็วสีส้มรับไม้ป้าม วิ่งต่อนานาเร็ววิ่งมาเร็วให้เขาทิพย์เร็วปันดาเร็ว เร็วสีเขียววิ่งมา เนี่ยนักเรียนให้คุณครูต้องยุงอย่างเดียวเลย เร็วเมก้าเร็วเร็วสีส้มอาทิตย์ไปไว้ดิเขาทิพย์
เร็ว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 
ข้าวทิพย์
ไปเป็นการกระโดดไกลของน้องอนุบาลนะคะ
อ่ะกองเชียร์หยุดก่อน กองเชียร์
พร้อม
นักเรียนที่ขึ้นไปบนตึกนะคะที่ห้องเรียนนักเรียนอยู่บนตึกก็คือ
โอ้ เอ๊บมาหาที่ฉันเลยแล้ว
คุณครูแล้วก็นั่งลงถอยมา บัง
กระโดดใหม่เนื่องจากเสมอกัน เอ๊
กระโดดไกลน้องอนุบาล ต่อไปสีชมพูโดดใกล้ๆ โดดไปใกล้ๆเลย ใกล้ เขียวเลยเดินเนี่ยไม่กล้าสีชมพูเนี่ย ไม่กล้าโดดใกล้ๆ
แล้วอ๊บเอ้ยอ๊บอ๊บอ๊บ
ไอรีน
มาถึงนี่เลยลูก
น้องไอรีนโดด สีเขียวกระโดดกระโดดใกล้ๆเลย โอ้ยับอยู่ใกล้ ย่อเข่าลงไป โอ้ กระโดดให้ไกลกว่าสีส้มไป สีน้ำเงินตั้งกระโดดรอ หนึ่งสองสาม ไอสีเขียว ใกล้ๆโอ้ ไป ไอ้สีส้มเตรียมตัว โอ้